สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ นักเรียนเป็นไงนะ ปีใหม่ปิดหลายวันได้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะนะคะนักเรียนเวลานักเรียนเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ นักเรียนก็สวมใส่แมสนะคะ แอลกอฮอล์ก็พกติดไปด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนออนไลน์กันก่อนนะคะ เพราะว่า เราจะมาเรียนที่โรงเรียนในวันที่ 10 นะลูกนะ ช่วงนี้เราก็เรียนออนไลน์ก่อนนะคะทีนี้นักเรียนคุณครูวรรณาจะใช้หนังสือท็อปนะลูกนะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือท็อปขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่ 82 นะคะ เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องคนละไม้คนละมือนะคะ ก็จะเป็นบทความนะคะคำว่าคนละไม้คนละมือก็คือการร่วมมือกันช่วยกันนะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านก่อนนะ หน้าที่ 82 83 นะคะ ให้นักเรียนอ่านทำความเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 84 นะคะค่ะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะก็จะมาคุยกับนักเรียนนะคะ มาเฉลยด้วยกันนะคะ แต่ให้นักเรียนทำก่อนนะคะค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลงมืออ่านแล้วก็ทำเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ